ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะคลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลยเพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้วเรียกได้เลยว่าช่วงระยะเวลานี้เขามาแรงจริงๆนะครับผมสำหรับกองทัพจีนในเรื่องของการเปิดตัวอากาศยานไม่น่าเชื่อนะว่าในปีที่ผ่านมานี้ 2024 จีนจะได้มีโครงการพัฒนาเครื่องบินยุค generation ที่ 6 ย้ำทุกๆคนอีกครั้งนะว่ายุค generation ที่ 6 นะครับผมมากถึง 2 ตัวซึ่งแม้จะเป็นเวอร์ชันการแข่งขันกันเองภายในประเทศจีนแต่ก็ถือว่าน่าสนใจอย่างมากๆนะเพราะที่ผ่านมานี้เนี่ยช่วงหลายปีจีนได้มีการเปิดตัวเครื่องบิน J-20 และ J-31 ให้กับคนทั้งโลกไปแล้วได้ยลโฉมกันแล้วสถานการณ์เรื่องของการใช้งานเนี่ยกระแสตอบรับก็เหมือนว่าจะมีคนสนใจนานาประเทศก็มีการต่อรองและขอให้จีนเสนอราคากันมาหลายประเทศไม่ใช่น้อยๆนะครับผมแต่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นลูกค้าเก่าของจีนนั่นแหละนะดังนั้นในวันนี้เองไหนๆแล้วการที่จีนเปิดตัวโครงการเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มากซะยิ่งกว่าโครงการจากทางฝั่งของรัสเซียและสหรัฐในเวลานี้เราจึงจะไปส่องเครื่องบินรบของทั้ง2โครงการกันนะครับผมและย้อนกลับไปถึงเครื่องบินรบยุค generation ที่ 5 และผลงานความสำเร็จก่อนหน้านี้ของจีนด้วยโดยในช่วงของวันที่ 16 มกราคม 2025 ผ่านมาไม่นานมากนักนะซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตงประธานาธิบดีผู้สร้างประเทศจีนขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งในวันนั้นเองกองทัพอากาศจีนได้มีการเปิดตัวเครื่องบินขับไล่ออกมาให้ชาวโลกได้ตกตะลึงเนี่ยมากถึง2เวอร์ชันนะครับผมในชื่อของเครื่องบิน J-36 แล้วก็ J-50 ซึ่งเครื่องบินทั้งสอง